หลักสำคัญก็มีการให้ทานรักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนาขอพรสำเร็จนี่คือจุดประสงค์ของการขอพร สายบุญไปบุญสร้างบุญ
ครับ
ดีดีดี
ครับก็ก็ เพื่อที่จะถามพระอาจารย์ว่าทำอย่างไรถึงถึงเราจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแล้วจะสัมฤทธิ์ผลได้ได้ได้ค่อนข้าง ดีค่อนข้างง่ายนะครับพระอาจารย์
เนาะ เจริญพรญาติโยม โยมไกด์ถามว่าไกด์ตั้ม ทำยังไง อ่าทำยังไงอะไรนะคือ
จะจะถึงจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
อ๋อ ถึงจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ประสบผลสำเร็จ
สมบูรณ์ ครับ
ในชีวิต การจะขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะประสบผลสำเร็จเราก็ต้อง มีการให้ทาน รักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนาอย่างอย่างที่เราทำเนี่ยคือการให้ทาน สละปัจจัยบูชาครู ร้อย มีการให้ทานต่อไปเราจะให้ศีล อาจารย์จะให้ศีลใช่ไหม ให้ศีลแล้วก็นั่ง เจริญภาวนาพระภิกษุท่านก็จะเจริญพุทธมนต์เราก็ถือว่าเราเป็นนั่งเจริญภาวนา ไปในตัว เสร็จสมบูรณ์ทานศีลภาวนาเสร็จสมบูรณ์แล้วเราก็ไปขอพร อ่านี่เป็นสูตรสำเร็จนะญาติโยม อ่าสูตรสำเร็จขอพรก็จะได้สำเร็จเพราะเราบริสุทธิ์มีการให้ทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาในตัวอันนี้คือสูตรสำเร็จของ ของการขอพรสำเร็จ มีโชคมีลาภ เกิดขึ้นได้ สุขภาพ แข็งแรงได้เทวดาให้พรเราได้ถ้าเราไม่ให้ทานไม่รักษาศีลไม่เจริญภาวนาเนี่ย ขอพรไม่สำเร็จญาติโยม ผู้ให้ ก็รับไม่ได้ผู้ผู้รับก็รับไม่ได้เพราะบุญเราไม่ไม่ถึงเขา เราก็ต้องสร้างบุญสร้างบารมี ให้มันมีสักหน่อย <laughs> มีมีนิดนึงก็ยังดีอย่างโยมมาเนี่ยตั้งใจมาเนี่ย มาสายบุญนะเนี่ยมา สายบุญจากนนทบุรีเนี่ยมาไกลนะตั้งใจมา มาไหว้ปู่จุดประสงค์คือ ไหว้ปู่นะ คำชะโนด
ครับ
จุดประสงค์หลักเลยนะ อันนี้จุดประสงค์หลักโยมไกด์ตั้มเนี่ยก็เลยพลิกแพลง มาถามพระอาจารย์ว่าทำยังไงจะขอพรให้สำเร็จได้ พระอาจารย์ก็บอกว่าให้มา เสริมดวงก่อน อ่าเสริมดวง สวดเคราะห์ออกก่อนถ้าใครมีเคราะห์ ของคนเราเคราะห์ไม่เหมือนกันนะบุญไม่เหมือนกันเรามาสวดเคราะห์ออก อ่าบางคนก็ตกปีไม่ดี อ่าก็ทำอะไรก็ไม่เจริญค้าขายก็ไม่ดี เราก็มาสวดข้อออกก่อนนี่ทำพิธี สูตรฉบับโบราณเนี่ยมีกระทงนพเคราะห์ด้วย กระทงประจำวันด้วยมีบายศรีเปิด บารมีด้วยเราก็มาเขียนชื่อ นามสกุล อายุ แล้วก็เอาเข้าพิธีด้วย แล้วพระอาจารย์ท่านก็จะเชิญเทวดาลงมา เขาก็จะมาดูว่าเออมีคนมาทำบุญคนไหนบ้าง ชื่ออะไรบ้างเขาก็จะให้พรเรา เราไปขอพรกับพ่อปู่ศรีสุโธ ก็จะได้สำเร็จผลประโยชน์ หลักสำคัญก็มีการให้ทานรักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนาขอพรสำเร็จนี่คือจุดประสงค์ของการขอพร นะญาติโยมไปที่ไหนก็ถ้าเมามาถ้าเมามาไปขอพรไม่ได้นะมันไม่สำเร็จใช่ไหม เมาน่ะ มันไม่มีศีลนั่นนะเมา ศีลมันมีอยู่ห้าข้อนะถ้าข้อสุราขาดไปแล้วก็หมดกันเลย อ่าขออะไรก็ไม่สำเร็จ <laughs> อันนี้ญาติโยมศีลดูแล้วหน้าตาแจ่มใสตั้งใจเบิกบาน ตั้งใจมาเอาบุญกุศล อย่างดีให้กับตนเองแหละให้กับเราให้กับครอบครัวเราให้กับชีวิตเราชีวิตเราก็จะดีขึ้นครอบครัวก็จะดีขึ้นการงานการเงินอุปสรรคอะไรก็จะหนีไป อ่าอันนี้ถือว่าไกด์ตั้ม ไกด์โนนาไกด์โก้ไกด์คนน่ะ พามา ทิศทางที่ดีมากแล้วเนี่ยมีไกด์เนี่ยแหละที่เห็นมาเนี่ย อ่ามันลักษณะนี้น่ะสายบุญที่ดี อ่าไกด์อื่นก็พาไปเที่ยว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 ก็ ไม่ได้ไม่ได้บอกจุดประสงค์ ในการจุดประสงค์ในการขอพรอะไรจะได้สำเร็จ สำเร็จประสงค์ อ่าคนเราไปขอพรเราก็จะได้ความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิตการเงินของเราสุขภาพของเราให้ดีขึ้น ใครก็อยากได้อย่างนั้น ถ้าทำไม่ถูกจุดไม่ถูกวิธีมันก็ไม่ได้ ญาติโยมก็ไม่ได้ อันนี้ทำถูกจุดนะเนี่ยถูกวิธี เข้าพิธีสะเดาะเคราะห์ก่อนค่อยไปขอพรกับพ่อปู่ศรีสุโธ พระย่าปทุมมานาคเขาก็จะให้พรเรา พรเราก็จะได้ดีดังเราดังใจเราตั้งใจมา